สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานฮอลแลนด์ค่ะ เมื่อคืนมีหิมะตกนะคะ ไม่ได้ตกวันแรกนะคะ เป็นตกครั้งที่สองแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้เมื่อสองสามวัน ก็ตกนะคะ ตกแล้วก็ละลายนะคะ ตกตกแป๊บเดียวก็ละลายนะคะ เพราะว่ามันตกไม่เยอะนั่นเองนะคะ ไม่เหมือนที่เดนมาร์กนะคะ เดนมาร์กตอนนี้คือหิมะปกคลุมสวยมากเลยนะคะ มนส่งรูปมาให้ดูนะคะ อ่าแต่หิมะตกเนี่ย มีทั้งผลดีผลเสียนะคะ ผลดีนะคะก็คือแบบได้ถ่ายรูปสวยๆ ได้เล่นหิมะนะคะ พาเด็กๆเล่นหิมะ แต่ว่าผลเสียมันก็มีค่ะ เพราะว่ามูต้องปั่นจักรยานไปทำงานนะคะ มันก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะคะ แต่ว่าช่วงวันแรกที่มันตกนะ อ่าตกตอนกลางคืนใช่ไหมตอนเช้ามูก็ปั่นจักรยานไปทำงานนะคะ ก็ต้องปั่นแบบระมัดระวังค่ะ เพราะว่าเคยมีประสบการณ์แบบว่า ปั่น จักรยานบนหิมะนี่แหละค่ะ แล้วก็ล้มนะคะ เคยล้มเคยลื่นล้มนะคะ เพราะว่ามันบางทีมันมันทำให้เราเสียการทรงตัวได้ง่ายนะคะ นี่แหละค่ะ ข้อเสียของมันเนาะ แต่ว่าข้อดีก็คือ ได้พาเด็กๆออกไปถ่ายคลิปเล่นหิมะนะคะ ซึ่ง ตอนนี้มันก็บางซะเหลือเกินนะคะ มันก็ไม่สามารถที่จะเล่นได้นะคะ ก็ต้องรอรอบหน้านะคะ
ค่ะและตอนนี้นะคะก็กำลังจะออกไปซื้อรองเท้านะคะ เตรียมใส่เดินบนหิมะให้กับเด็กๆนะคะ พอดีว่าหิมะตกก็กลัวว่าจะหาไม่ทันนะคะ ก็เลยจะพากันไปซื้อเอาแถวบ้านนี้นะคะ ใกล้ๆนะ วันนี้พี่ลูกัสไปโรงเรียนนะคะ ก็เลยจะไปกันสามคนนะคะลิซ่าแม่แล้วก็พ่อนะคะ ก็เก็บบรรยากาศข้างทางนะคะ มาให้ได้ชมด้วยนะคะ บรรยากาศที่แบบมีหิมะปกคลุมบางๆนะคะ ก็สวยงามไปอีกแบบค่ะ
Alarm. De alarm afgaat. Waar is dat? Lisa, hoor je dat? Waar is dat?
เสียง alarm นะคะ
Eerste maandag van de maand.
อืม ทุก ทุกวันจันทร์แรกของเดือนจะได้ยินเสียงนี้นะคะ เสียงเตือนเป็น เป็นเสียงอ่า สัญญาณเตือนภัยนะคะ เขาซ้อม ซ้อม ซ้อมสัญญาณ เป็นเสียงซ้อมสัญญาณเตือนภัยนะคะ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่า ดูค่ะ ดู ถ้าเกิดว่าเสียงนี้นะเตือน ไม่ตรงกับวันจันทร์ที่วันจันทร์วันจันทร์แรกของเดือนแสดงว่ามันมี เหตุ
Sneeuw, liefde.
ฉุกเฉินอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เหตุเหตุไม่ดี เหตุการณ์
Koude vingers, nat.
บางอย่างเกิดขึ้นค่ะ
Lolly, doe maar Lolly. Ja, ba. Lolly nu ba.
อ่ะ ไปลิซ่าเดินเข้าไปร้านคาปิโนนู้นขึ้นบันไดขึ้นไปตรงนู้น ลิซ่ามาทางนี้ลูก วันนี้จะพาน้องลิซ่านะคะพี่ลูกัสไปโรงเรียน พาน้องลิซ่ามา หาเลือกซื้อรองเท้า สำหรับหน้าหนาวเนาะรองเท้าใส่สำหรับอ่า เมื่อหิถ้าเกิดว่ามีหิมะตกเนาะ สำหรับใส่เดินบนหิมะนะให้พี่ลูกัสด้วย คนละคู่ หนาวไหมซ่าหนาวไหม ไม่หนาว นี่นะเราจะมาซื้อที่ร้านสกาปิโนนะคะ
ค่ะ เข้ามาในร้านก็มาเจอรองเท้าทหารนะคะ ลายนี้ลูกัสคงชอบนะคะ มีไซส์ของน้องลูกัสด้วยค่ะ ก็เลยน่าจะเอาคู่นี้แหละค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบมีให้เลือกหลายแบบนะคะ มันมีไม่กี่แบบเองนะคะ ของลิซ่าก็คือเอาเป็นสีชมพูนะคะ อ่า มูต้องขออนุญาตปิดเสียงในห้างนะคะ เพราะว่าเขาเปิดเพลงค่ะ ก็เลยแบบเดี๋ยวมาพากย์เสียงเอานะ สำหรับแบบนี้นะคะ ก็สวยแต่ว่าเสียดายไม่มีไซส์ของน้องลูกัสเลยนะคะ มีแต่ไซส์เล็กๆนะคะ ก็เลยแบบ อ่า ไม่ได้เอาแบบนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นที่ใส่ อ่า หูนะคะ เพิ่มความอบอุ่นให้แก่ใบหูนะคะ เวลาเราออกไปข้างนอกนะคะ อันนี้ก็เป็นของเด็กผู้หญิงนะคะ เป็นหูแมวน่ารักมากเลย ลิซ่าใส่แล้วก็เหมาะกับน้องลิซ่ามากๆเลย แต่สรุปก็ไม่เอานะคะ เพราะว่าลิซ่าก็ไม่ใส่อยู่ดีนะคะ มูรู้ว่าน้องจะใส่ไม่ทนแน่ๆนะคะ ก็เลยแบบ เออ ไม่ต้องเอาไปหรอก ขนาดหมวกนะคะ ก็ยังไม่ใส่เลยนะคะ ใส่ให้ก็คือแป๊บเดียวก็ถอดทิ้งแล้วนะคะ คุณพ่อก็อยากจะถ่ายรูปลูกสาวนะคะ
Kijk. Kijk.
สวยไหมไหนหันมาดูดิ อายุ นี่มันจะมีแบบ อุ่นนะคะ ข้างในข้างนอกก็คือกันเปียก เดินบนหิมะ
Ja, prima.
ไอซ่ายืนดูสิลูก มันใหญ่ไปไหมของลิซ่าเบอร์ยี่สิบหกเลยนะ จริงๆลิซ่าเบอร์ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแต่ว่า ซื้อเผื่อ
Kom.
หรือว่าจะใส่อันนี้ลูก
Is mooi groot. Makkelijk aan.
ลูกัสเบอร์สามสาม เอาเดินดู ไหนเดินดูสิ เดินดีไหมอุ่นไหม อันนี้ไม่เอา ไม่เอาสรุปไม่เอาใช่ไหมได้รองเท้าแล้วไม่เอาอันนี้ อันนั้นก็ไม่เอานะ
T.
มันเย็นไหมลูกหนาวไหม
Yeah. ไม่หนาว
มันเย็นอยู่ เล่นนิดๆหน่อยๆก็เอานะซ่าเนาะเพราะหิมะมันไม่ได้ตกเยอะเหมือนที่อื่น <laughs> เดนมาร์กเขาตกเยอะมาก ที่นี่ตกนิดเดียว
กินไม่ได้
กินไม่ได้จ้ะ เพราะว่ามัน มันไม่ใช่น้ำแข็งที่จะเอาไปกินนะลูก ฮะ ชอบไหม
Kapot. Is kapot.
ไปนะป้าปะ กลับบ้านเข้าบ้าน นี่ไงอีกอันหนึ่ง <laughs> พอดีเลยใช่ไหม เออ พอดีเลยรองเท้าพี่ลูกัส
ค่ะวันนี้จะให้เด็กๆช่วยตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะ เด็กๆบอกว่าอยากจะทำนะคะ แม่ก็เลยจะปล่อยให้ทำดูนะคะ ค่ะสำหรับต้นคริสต์มาสเราก็ใช้ต้นเดิมของเรานะคะ ซึ่งมันจะเป็นแบบต้นคริสต์มาสที่แบบว่ามีใยสีขาวๆเกาะนะคะ เขาทำออกมาให้มันเหมือนกับว่ามีหิมะเกาะอยู่นั่นเองนะคะ มันก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ ลูกบอลก็คือใช้ของปีที่แล้วเหมือนกันค่ะ เพราะว่า ซื้อมาพร้อมกับต้นคริสต์มาสเลยนะคะ คือสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตพร้อมกันเลยนะคะ ทั้งต้นคริสต์มาสแล้วก็ลูกบอลนะคะ ข้อดีของการใช้ต้นคริสต์มาสแบบพลาสติกนะคะ ก็คือว่าประหยัดแล้วก็สะดวกนะคะ สามารถเก็บไว้ใช้ได้นานหลายปีเลยค่ะ หรือถ้าเกิดว่าปีไหนเราอยากจะเปลี่ยนต้นคริสต์มาสใหม่นะคะ เราก็สามารถเอาต้นเดิมนะคะ ไปขายต่อได้ค่ะ ส่วนต้นคริสต์มาสจริงนะคะ มันก็มีความสวยอีกแบบนึงค่ะ แล้วก็ได้แบบสัมผัสต้นคริสต์มาสแบบจริงๆด้วยนะ บางครอบครัวเขาก็นิยมใช้แบบนั้นนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็แบบมีวางขายเยอะมากเลยนะคะ ต้นคริสต์มาสจริงเขาตัดมาขายตามร้านขายต้นไม้นะคะ ซึ่งมุกก็อยากจะลองใช้สักปีค่ะ ไม่แน่ปีหน้าก็อาจจะลองซื้อต้นคริสต์มาสจริงๆมาใช้ดูค่ะ
ลิซ่าหาอะไรลูก
Mama, kijk. Ik heb twee kerstballen.
หานก <laughs> ลิซ่า อ๋อ สวยเหรอแบบนั้น
Schat.
Kom. 你好，你好，你好，嗯嗯嗯嗯嗯，你好，你好，嗯，你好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 。
มันร้องอย่างนั้นเหรอลิซ่ากวางมันร้องอย่างนั้นเหรอ เอา
ไม่ไม่ไม่
เอาญาติกันแล้วบัดนี้เอา
มีมี Stop. มี
ให้พ่อกับลูกช่วยกันแขวนนะเดี๋ยวแม่จะหาให้ มันจะมีอันที่แตกก็มีไอ้แบบนี้มัน มันชอบแตกไอ้แบบนี้
No.
เป็นไม่แตกอีกเหรอ อันนี้แตกอีกเหรอ นี่ เย้เยสตาน
Dit is mijn dek.
อันนี้ไม่แตกค่ะ โอเค
Dit is mijn dek.
เออนั่นก็ไม่แตก
Meteen.
Dit is mijn dek. Dit is mijn dek.
Meteen.
อันนี้สวยดิ
I'm joy.
อันนี้สวย
Een, twee, drie. Een, twee,
เนี่ย
een, twee, een, twee, drie. Een, twee, drie, twee,
เอาเอาสีนี้ด้วยป๊าป๊านี่เอา
Die halve zijn maar bijna de halve zijn kapot.
นี่นี่เอายาดาทูบิด
ค่ะก็ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับต้นคริสต์มาสของพวกเรานะคะ เด็กๆก็พากันมาเช็คผลงานตอนเช้านะคะ ก่อนที่จะพากันไปโรงเรียนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานฮอลแลนด์ของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ